สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยสำรวจเนื้อหากันวันนี้นะครับ เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเรื่องการทำงานของจิต แล้วก็วิธีที่เราอาจจะเอาไปใช้ควบคุมมันให้เกิดสมาธิได้ดีขึ้น ข้อมูลนี้มาจากคำสอนของ แดนดาปานีครับ อดีตพระภิกษุ ท่านเล่าจากประสบการณ์ตรงเลย
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ
แนวคิดหลักๆ เลยก็คือ ถ้าอยากจะควบคุมอะไรเนี่ยต้องเข้าใจสิ่งนั้นให้ดีซะก่อน โดยเฉพาะจิตของเราเองนี่แหละครับ
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งฟังดูอาจจะแบบว่าซับซ้อนนิดหน่อย แต่มีคำอธิบายที่ค่อนข้างเห็นภาพง่ายนะครับในแหล่งข้อมูลนี้
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญคือการทำความเข้าใจแบบจำลองง่าย ๆ ก่อนว่า จิตกับความตระหนักรู้เนี่ยมันทำงานสัมพันธ์กันยังไง แล้วก็เรื่องสำคัญอีกอย่างคือ เราจะบริหารพลังงานของเรายังไง เพราะมันมีจำกัด ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับการจดจ่อได้ยังไงค่ะ
ครับ เริ่มที่แบบจำลองของจิตก่อนเลย ที่บอกว่าจิตเหมือนพื้นที่กว้างๆที่มีเรื่องราวต่างๆ อยู่ข้างในเต็มไปหมด ทั้งความสนุกความเศร้า ความรู้ หรือแม้แต่ความคิดเรื่องงานเรื่องครอบครัว ปนๆกันไปหมดเลย
ค่ะ แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าความตระหนักรู้หรือ awareness นะคะ เปรียบเหมือนลูกบอลแสงดวงหนึ่งที่มันเคลื่อนที่ไปมาในพื้นที่จิตนั้น
อ๋อครับครับ
พอลูกบอลแสงนี้ไปหยุดที่ส่วนไหนของจิต เราก็จะรับรู้ถึงสิ่งนั้นขึ้นมา เหมือนมีสปอตไลท์ส่องไปตรงนั้นพอดีทำให้เราเห็นแค่บริเวณนั้นๆ ชัดเจนเลยค่ะ
ฟังดูเหมือนจะเข้าใจง่ายนะครับ แต่ว่าในชีวิตจริง ลูกบอลแสงที่ว่าเนี่ยมันดูเหมือนจะ โดนดึงไปดึงมาตลอดเวลาเลย ทั้งเสียงแจ้งเตือนเอ่ยทั้งความคิดที่มันผุดขึ้นมาเองบ้างล่ะทำให้เราวอกแวกง่ายมากๆเลยครับ อันนี้มันเป็นธรรมชาติของจิต หรือว่าเราไปฝึกมันให้เป็นแบบนั้นกันแน่ครับเนี่ย
คำถามดีมากเลยค่ะ แล้วมันก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องกฎแห่งการฝึกฝนที่ดันดาพานีพูดถึงพอดีเลย ท่านชี้ว่าเราจะเก่งในสิ่งที่เราทำซ้ำๆค่ะ ประเด็นที่น่าตกใจคือ ไม่ใช่แค่เราถูกทำให้วอกแวกนะคะ แต่เราอาจจะกำลังฝึกฝนความวอกแวกอย่างแข็งขันเลยโดยไม่รู้ตัว
ฝึกฝนความวอกแวก
ใช่ค่ะ อาจจะถึง 13 ชั่วโมงต่อวัน
โอ้โห13 ชั่วโมง เยอะมากนะครับเนี่ย หมายความว่าเรากำลังสร้างนิสัยวอกแวกให้ตัวเองโดยไม่ตั้งใจเหรอครับ
ก็มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ลองคิดถึงสมาร์ทโฟนดูนะคะ แม้ตัวมันเองจะเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากๆนะคะ แต่ถ้าเราแบบว่าตอบสนองต่อทุกการแจ้งเตือนทันทีเลย มันก็กลายเป็นการฝึกชั้นดีเลยค่ะ ให้เราวอกแวกอยู่ตลอดเวลา
อืม จริงด้วยครับ
แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเรารู้จักควบคุมมัน เลือกที่จะตอบสนองเมื่อเราพร้อมจริง ๆ มันก็ยังเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ได้เหมือนเดิมค่ะ
การที่ความตระหนักรู้หรือไอ้ลูกบอลแสงของเราเนี่ย มันกระโดดไปมาแบบนี้ตลอดเวลา ก็คงใช้พลังงานน่าดูเลยนะครับ ซึ่งก็ไปสอดคล้องกับอีกแนวคิดหนึ่งพอดีเลย ที่ว่าพลังงานของเรามันมีจำกัดเหมือนเงินในกระเป๋า
ถูกต้องเลยค่ะ ตามหลักเทอร์โมไดนามิกส์เลย เราสร้างพลังงานเพิ่มเองไม่ได้นะคะทำได้แค่เปลี่ยนรูปหรือถ่ายเทมันไปที่อื่น
ครับผม
ดังนั้นการตัดสินใจว่าจะเอาพลังงานนี้ไปลงทุนกับอะไร กับใคร หรือกับกิจกรรมไหนเนี่ยจึงสำคัญมากๆเลยค่ะ ไอ้ที่เราชอบพูดกันว่า โอ้ยชีวิตยุ่งเกินไปไม่มีเวลาทำนู่นทำนี่หรอกเนี่ย อาจจะต้องลองคิดใหม่ เพราะจริงๆ แล้วเรามีอำนาจเลือกนะคะ ว่าจะจัดสรรพลังงานอันจำกัดของเราเนี่ยไปไว้ที่ไหน
โอเคครับ เข้าใจเรื่องกลไกเรื่องปัญหา แล้วก็เรื่องพลังงานแล้วคำถามสำคัญคือ แล้วเราจะฝึกให้ลูกบอลแสงหรือความตระหนักรู้ของเราเนี่ยมันนิ่งขึ้นได้ยังไงครับทำยังไงให้เราจดจ่อได้ดีขึ้น
ค่ะคำแนะนำที่ตรงไปตรงมาที่สุดก็คือฝึกทำทีละอย่าง doing one thing at a time ให้เป็นนิสัยค่ะ แต่เคล็ดลับสำคัญคือไม่ต้องไปหาเวลาพิเศษเพื่อนั่งสมาธิอะไรเลยนะคะ แต่ให้ผสานการฝึกนี้เข้าไปในชีวิตประจำวันของเราเลย
หมายถึงให้ฝึกตอนทำงานหรือตอนคุยกับคนอื่นอะไรแบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลย โดยเฉพาะการสนทนานี่ถือเป็นสนามฝึกที่ดีมากๆเลยค่ะ เวลาเราคุยกับใครสักคน ไม่ว่าจะเป็นลูก เป็นคนรักหรือเพื่อนร่วมงาน ลองจดจ่อลูกบอลแสงหรือความตระหนักรู้ทั้งหมดของเราเนี่ย ไปที่บุคคลนั้น
อืม
พอเมื่อไหร่ที่เรารู้ตัวว่าจิตมันเริ่มวอกแวก เริ่มคิดเรื่องอื่น ก็แค่ค่อยๆ ดึงความสนใจกลับมาที่บทสนทนาทำซ้ำๆค่ะ ดึงกลับมาเรื่อยๆ
การให้ความสนใจอย่างเต็มที่หรือ undivided attention กับคนตรงหน้าเนี่ย ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่เอาเข้าจริงผมว่ายากเหมือนกันนะ โดยเฉพาะเวลาที่เรามีเรื่องอื่นในหัวเยอะๆ หรือมีเสียงแจ้งเตือนเข้ามาแทรกตลอด
แน่นอนค่ะ มันต้องอาศัยการฝึกฝนจริง ๆ แต่ทุกครั้งที่เราดึงความสนใจกลับมาได้สำเร็จ ก็เหมือนเราได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อสมาธิของเราให้แข็งแรงขึ้นค่ะ
ครับครับ
แล้วการฝึกแบบนี้มันส่งผลดีมหาศาลเลยนะคะ ไม่ใช่แค่กับตัวเราเอง แต่ยังเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆให้กับคนรอบข้าง โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ เขาเรียนรู้จากการสังเกตมากกว่าที่เราไปสอนเขาอีกนะคะ
และประโยชน์ที่ชัดๆ เลยของการมีสมาธิเนี่ยครับ นอกเหนือจากการทำงานหรือการสนทนาที่ดีขึ้นแล้ว มันมีอะไรอีกบ้างครับ
ประโยชน์หลักๆ เลยนะคะ คือมันทำให้เราสามารถรวมพลังงานทั้งหมดของเราไปสู่จุดที่เราต้องการได้จริง ๆ ค่ะ มีคำกล่าวที่น่าสนใจมากนะคะว่า ชีวิตคือภาพสะท้อนของการไหลของพลังงาน
อืม
ถ้าเราไม่สามารถควบคุมทิศทางการไหลของพลังงานได้ หรือพูดง่ายๆ ก็คือไม่สามารถจดจ่อได้นั่นแหละค่ะ การจะสร้างสรรค์ หรือทำให้สิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตเนี่ย ก็จะกลายเป็นเรื่องที่แบบว่าท้าทายมากๆเลย การเอาชนะความวอกแวกของลูกบอลแสงของเราให้ได้เนี่ย จึงสำคัญมากค่ะ
สรุปแล้วนะครับการควบคุมจิตเพื่อสร้างสมาธิเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือเป็นเรื่องที่ทำได้ยากอะไรเลย แต่มันเป็นทักษะที่เราสร้างขึ้นได้ ผ่านการเข้าใจการทำงานของจิต การตระหนักรู้ แล้วก็บริหารจัดการพลังงานอย่างมีสติ และที่สำคัญที่สุดเลย คือการฝึกฝนทำทีละอย่างอย่างสม่ำเสมอในทุกๆกิจกรรมของชีวิตเราเลยนะครับ
ค่ะ และขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ นะคะ ที่ว่าชีวิตคือภาพสะท้อนของการไหลของพลังงาน หากไม่สามารถรวมพลังงานได้ สิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้นจริงในชีวิต ก็จะกลายเป็นเรื่องท้าทายอย่างยิ่ง ลองพิจารณากันดูนะคะว่าการฝึกฝนสมาธิในวันนี้ อาจจะเป็นการลงทุนพลังงานที่คุ้มค่าที่สุด เพื่อสร้างชีวิตในแบบที่เราต้องการในวันข้างหน้าก็ได้ค่ะ